สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงจำนวนครั้งนะคะในภาษาอังกฤษนะคะ ว่าเราพูดอย่างไรได้บ้างนะคะ ถ้าเราจะมาพูดถึงว่า หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง สาม ครั้ง สี่ ครั้งเนี่ยนะคะ เป็นภาษาอังกฤษพูดว่ายังไงนะคะ คืออย่างคำแรกเลยนะคะ A O N C E นะคะ once นะคะ เราจะออกเสียงว่า once นะคะ จะแปลว่าครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งหนึ่งนะคะถ้าเราพูดถึงครั้งหนึ่งหนึ่งครั้งอะไรเงี้ยเราก็จะใช้ once นะคะ อย่างเช่นว่า once a week นะคะ ก็คืออาทิตย์อาทิตย์ละครั้งอย่างนี้นะคะ twice นะคะเอ่อก็คือ T W I C E นะคะ twice นะคะ จะแปลว่า สอง ครั้งนะคะ เช่น twice a week นะคะ ก็คือ สอง ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ หรือว่าถ้าเกิดเป็นพูดถึง สาม ครั้งนะคะ เราก็จะใช้คำว่า three times นะคะ เราจะต้องมีการเติม s ด้วยนะคะ three times นะคะ ก็คือ สาม ครั้งนะคะ หรือว่าบางคนนะคะอาจจะเคยเห็นคำนี้นะคะ คำนี้นะคะ T H R I C E นะคะ จะออกเสียงว่า thrice นะคะ thrice เนี่ยก็จะแปลว่า สาม ครั้งเหมือนกันนะคะ จะเป็นภาษาโบราณนะคะ หรือว่าจะใช้ในพวกกวีนิพนธ์อะไรพวกนี้นะคะ ปัจจุบันจะไม่ค่อยได้ใช้แล้ว เราจะใช้คำว่า three times มากกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น four times นะคะ ก็คือเดาได้เลยว่ามันคือ สี่ ครั้งนะคะ four times a week นะคะ สี่ ครั้งต่อสัปดาห์แบบนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีอ่ะสมมุติว่า ten times นะคะ ten คือ สิบ นะคะ times ก็คือครั้งนะคะ ten times ก็คือ สิบ ครั้งนะคะ อย่าลืมว่าจะต้องเติม s ด้วยนะคะคำว่า times นะคะ หรือว่า a hundred and one times นะคะ ลองเดาดูสิคะว่า a hundred and one times เนี่ย มันคือกี่ครั้งเอ่ย a hundred ก็คือ หนึ่งร้อย นะคะ and one นะคะ ก็คือ หนึ่ง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นรวมกันกลายเป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง ครั้งนะคะ a thousand and twenty times นะคะ a thousand and twenty times นะคะ เดาดูสิคะว่าเป็นจำนวนกี่ครั้งนะคะ a thousand ก็คือ หนึ่งพัน นะคะ and twenty นะคะ ก็คือ ยี่สิบ นะคะ หนึ่งพัน และ ยี่สิบ นะคะ ก็คือเป็น หนึ่งพันยี่สิบ ครั้ง ลักษณะนี้นะคะ ก็อันนี้นะคะจะเป็นการพูดถึงจำนวนครั้งนะคะในภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะมีคำว่า times นะคะ times ที่เป็นการเติม s นะคะ ที่จะระบุถึงความเป็นครั้งนะคะ แต่ว่าจะมีแค่ตัวหนึ่งครั้งนะคะ ครั้งหนึ่งกับสองครั้งนะคะ ที่จะใช้แบบแตกต่างกันนะคะ คือ once นะคะ กับ twice นะคะ หลังจากนั้นนะคะ สามครั้งเป็นต้นไปนะคะ ก็จะใช้เป็นตัวเลขปกติเลย three times four times five times นะคะ six times นะคะ อย่างนี้ได้เลยนะคะ จะมีแค่ once กับ twice นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์อย่างเช่นเคยนะคะ ยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดแชร์กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะเรียนรู้เรื่องอะไรนะคะ เกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะคะ คือเขียนในคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ว่าอยากจะให้สอนเรื่องอะไรนะคะ บอกมาได้เลยนะ